ลิ้นเลิ้นห้อย เก๊กรอด้วย
สวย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  สวย
เออ
อืม
เฮ้ยน้ำแข็งแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้
สูงยาวเขาจะ
ขอเติมกันเด้อ เดี๋ยวนี้ซ่อน
เฮ้ย นี่จะทุ่มแล้วเหรอ เฮ้ย
ใช่ทำไมมันสว่างวะ
หกโมงสี่สิบห้า
ทำไมมันสว่างวะ
จะทุ่มมึงแล้วทำไมสวยวะ เฮ้ย จริงอะ
นี่นี่ถ้าเปิดกระจกลงสว่างกว่านี้อีกนะนี่มันมืดมันฟิล์มด้วยเนี่ย
ฝั่งไหนพี่
มีเสียงฝั่งนู้น
เฮ้ย
เออแปลกๆสว่างวะ
อีกสิบห้านาทีจะหนึ่งทุ่มนะครับ ดูดูดู
เปิดกระจกด้วย
เฮ้ย บ้าเปล่าเนี่ย
เปิดกระจกด้วยสว่างกว่านั้นอีก
เนี่ย เฮ้ยสิทธิ์ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ของกูก็สิบแปดสี่ห้า
ถูกปะ
ใช่
นี่ แปดสี่ห้า หกโมงสี่สิบห้า
เออ ก็ดูอ่ะยังก็
นี่มันจะทุ่มแล้วแล้ว
ยังก็ สี่โมงเย็น
เฮ้ย
ไอ้มันน่าไปตรงไหนวะ
อ้าวมาได้ อ้าวอ้าว
เวรละ
หาที่ที่เปิด
ได้บอกไม่มีก็ได้ ข้างๆมั้ง
ข้างๆอ่ะพี่
ข้างๆคันเร่งมีไหมพี่
อ๋อนี่เจอละ อย่าไปซ่อนดูสิเนียนตรงพื้นเลย
อืม เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เมื่อกี้คุยไม่สะดวก หกโมงจะห้าสิบแล้ว ดูท้องฟ้าครับ ตอนแรกผมนึกว่านาฬิกาตาย
เฮ้ยแต่ auto light ทำงานแล้วนะเห็นไหมน่ะแต่เขามืดแล้ว เห็นป่ะ auto light ทำงานแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ยังกับสี่โมงเย็นอ่ะ
ดูดูแดดยังอยู่เลยนู่นนะ
เฮ้ยมันอยู่ลำปางเว้ยไม่อยู่หัวหิน
อืมลำปางเอ้ยหัวหินมืดหัวหินมืดไปแล้ว
เหรอ อ๋อ
มันอยู่ใกล้พระอาทิตย์
อันนี้คิวพี่เอกครับ พี่เอกเป็น driver แล้ว พี่สิทธิ์
ขอ
นั่ง
ขอเป็นคนนั่งมั่งนะครับ
พัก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 บ้างพักบ้าง
ชีวิตนี้หาคนขับรถให้นั่งยากเหลือเกิน
<laughs>
ขับรถดีจัด
เหรอ
อืม
<laughs>
เนี่ยวอลโว่ตัวนี้สวย
โปรแกรมเราจะไปไหนครับ พี่เอก
วนเที่ยวดู เมืองลำปางก่อน
อ่าเที่ยว
แล้วเดี๋ยวค่อย
พี่เอกรู้ไหมผมไปไกลๆวันนี้
ล้างไป
ลำปางครับ
ทั้งวันเลยพี่
อ่า
ผมเห็นรถม้าอยู่คันเดียว
ฮะ
จอดอยู่ข้างทางลุงแก่ๆเฝ้าอยู่ ไม่เจอเลยเจออยู่คันเดียวจริงๆ
เฮ้ยเราเรายังไม่ได้เข้าเข้าตัวเมืองจริงๆมั้ง
ใช่
วิ่งหาวิ่งหาร้านกาแฟสด ประมาณสักสี่ห้าร้านได้ ยังไม่เปิดเลย
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดหรือว่าเขาเลิก ไอ้นี่มาเออแบบพี่แบบน้อยมากเลยอ่ะมันส่วนมากมันจะปิดอ่ะ
กิจการไปแล้ว เนี่ยตอนเนี้ยซีฟู้ดร้านเนี้ยคนแม่งกินเยอะ ส่งถึงบ้านด้วย
ซีฟู้ดเนี่ยเราอยู่ทะเลจะมากินซีฟู้ดที่นี่เมืองเหนือมันไม่ใช่ไม่ใช่
อยากลงน้ำทะเล
<laughs>
ไม่แต่กำลังจะบอกว่าราคาแม่งขายถูกอะที่หัวหินอีก
จบ
อะไรพี่
จบข่าว
ซีฟู้ดเนี่ยขายถูกกว่าที่ราคาที่หัวหินอีกโอ้โหแม่งสุดยอดจริง
อ๋อมันเอา import มาจากพม่าพี่
มันมาจากระยอง งงเลยมันขายถูกกว่าได้ไงวะ
สดว่าพี่
สดได้อยู่
เหรอ
น้องกุ้งน้องปลา
เหรอ
น้อง
เฮ้ย
กั้ง
เฮ้ย
สดหมด
อันนั้นนะแพง
นะ
อันนั้นนะแพงแน่นอน
พี่น้อง
ฮะ
ที่ร้านมีชาชักไหม มีครับพี่พี่จะชักเองหรือพี่จะให้หนูชัก
โอ้
ไอ้ยา
ย
ถ้าพี่ชักเองอ่ะยี่ห้า
เออ
ถ้าให้หนูชักพันแปด
เฮ้ย แล้วมึงเลือกอะไรวะ
อ่ะพันแปด
มึงเลือก ไอ้อะไร
แม่งกินชาชักแก้วละพันแปด ชักกันหลังร้านนัวเลย ออกสื่อได้ไงมันเนี่ย
พูดเล่น
จริง บอกจริง เมียไม่อยู่ด้วยเนี่ย ไปนวดแหม
ไอ้สิทธิ์กูว่าไม่ใช่แล้ววันที่เรามานี่
ฮะ อะไร ฮะ
เมื่อเช้าที่เรามาไม่ใช่ในเมืองนี่ในเมืองแท้จริงอยู่นี่
อันนั้นมันชานเมืองป่ะ
ขอบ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 
นี่เราจะเข้าไปเดี๋ยวจะผ่านไปไอ้นั่นสถานีรถไฟ ลำปาง
เนี่ยจริงๆด้วย ไม่มันเป๊ะเลย จี พี เอส หกสิบ
อันนี้ก็หกสิบหกสิบ
มาด้านนั้นหกสิบเลย เนี่ยหกสิบสาม ตัวเนี้ยมัน confirm มาแล้วแบบตรงจริง รถผมยังต้องใส่ยางใหญ่เลย เพื่อให้มันรอบมันยาวขึ้นแล้วมันจะ
ใช่จะได้พอดี
มันก็จะทดมันก็จะใกล้เคียง จี พี เอส
อันนี้คือใจกลางนี่ยัง
ยังยังยังอันนี้คือติดกับสถานีรถไฟ
พี่เอก ตรงนี้เขาเรียก
วงเวียนรถไฟ
วงเวียนรถไฟมีน้ำพุด้วยโอ้โหสุดยอดนี่นี่
แล้วก็ไปถึง
แล้วทำไมต้องมีไก่
รถไฟ
มี
ไก่เป็นเป็นตาสัญลักษณ์ของนี่อยู่แล้ว
อ๋อนี่โอ้ยโอ้โหสวยว่ะ
ของลำปาง
โอ้ สวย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 
ผัดไทยค่ายมวย
โอ้สถานีรถลำปางสวยไหม
เคยเคยขึ้นจากเชียงใหม่มา ตอนสมัยทำงานนั่งมาเสร็จปุ๊บเอ๊ะรอแบนไอ้แค่รอแบนไม่พอหมดรถ รถจอดที่นี่ประมาณห้าทีมั้งวิ่งลงมาซื้อ <laughs> วิ่งกลับมาเลย
ทันไหม
ทัน
<laughs>
โอ้จะกินนะทันหมดเลย
เออ
วิ่งหูดับตับไหมเลย รอยเท้ายิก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 เลย
ผัดไทยค่ายมวย
เนี่ยตอนนี้ก็ ร้านอาหารตอนเย็น ตอนเช้าก็มีข้าวมันไก่รถไฟนี่ก็อร่อย
เห็นรถสีนี้ทีไรนึกถึงรถ นี่พี่พี่เอาไปด้วย
เออดีของ
ซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
ชุดนักศึกษาเนี่ย
เออเออ
ไม่ฟุกแล้ว
สิบแปดแล้วใช่ปะ
ฮะ
สิบแปดแล้วใช่ปะ
ไม่ไม่รอลงลงไม่รอลงติดเลย
<laughs>
กลางคืนน่าจะมีไฟปะ
เอ้ยแต่วงเวียนเยอะนะที่นี่
ใช่ใช่ อ่าเปิดรับพอดีเลยเนี่ย
อ่าไฟมันจะสวย
เออ เออ
เหมือนวงเวียนพระนารายณ์ที่ลพบุรีอ่ะ
อืม
ตอนนั้นใหญ่กว่านี้นี่
มันใหญ่
ใหญ่กว่าเยอะ
อ๋อชายเมืองไอ้ยชายชาย ชายเมือง
ชานเมือง
ชานเมืองที่เราไปเมื่อเช้าอ่ะ อันนี้โอ้โหหนาแน่นกว่า
นี่เดี๋ยวจะเข้าจะเข้าตลาดเออ
โอ้โหนี่สถานีตำรวจ
เก่ามาก
อ๋อนี่เฉพาะงานจราจรเหรอพี่
ใช่
เขาแบ่งอย่างนั้นเลย
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะใช่อันนี้อันนี้เป็นคุ้มเก่า
โอ้ ฮะ
เนี่ยคุ้มเก่า
เฮ้ยทำไมสวยอย่างเงี้ย
ปรับปรุงใหม่
นี่คุกเหรอ
คุ้มคุ้มคุ้ม
อ๋อคุ้ม
คุ้มคุ้มไม่ใช่คุกคุ้ม
โอ้
คุ้มคือที่ของพวก
จวนผู้ว่า
ข้าราชการข้าหลวง
อ๋อ
อันนี้ก็แบงค์ชาติเก่าสวนดุสิตมาเช่า
เหรอ
เออ
อ๋อนี่อ๋อเหมือนเหมือนที่กรุงเทพเลยเนี่ย
แบงค์ชาติเก่า
เออ
สวนดุสิตมาเช่าว่าสอนเป็นพวกคหกรรม สอนทำอาหาร
อ๋อ โอ้
ก็จะรู้อยู่ไม่กี่ที่หรอก
โอ้อันนี้ก็สวย
อันนี้เป็น
โอ้ไม้
ซุ้มเก่ามาเอ้ยมันเป็นโรงสีโรงสีเก่า
สวนอะไรนะโก
โรงสีโรงสีเออ
โกเคน อะไร
นี่ก็เปิดเนี่ยสวนอากงอินเทค
อืมพอตอนกลางคืนมันมีสีสันอย่างนี้นี่เอง
ต้องไปที่ไฟกระแวบกระแวบ
<laughs> นี่นะครับหนึ่งทุ่มตรง
สว่าง
เนี่ยอีกนิดหนึ่งอีกหนึ่งทุ่มตรงไฟ ไฟยังโอ้โห แน่นอนจริง
ตกลงพรุ่งนี้เรายังไงวะเนี่ย
ฮะ พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้พี่เอกไปไหนอะ
หมายกำหนดการ
ก็ถ้าไปลำปางเดี๋ยวก็พาพาแม่ไปนู่นไปนี่แค่นั้นเอง ได้
ก็
ไปหาน้าบ้างพาแม่ไปกินข้าวนู่นนี่นั่น
ก็ปล่อยพี่เอกไปก่อนอยู่กับแม่อะไร
ไงเราไปเชียงใหม่ปะล่ะ
ยังไม่รู้อีก
เออ
น่าจะ
รอพรุ่งนี้
เรา confirm พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยว
เออ
คิด
ค่อยว่ากัน
คิดเอาหน้างาน
เออโอเค
เออ
จบ
มันอาจจะเลยไปถึงเชียงรายหรืออะไรพี่แม่สาย
อันนี้นี่ในใจกลางยังเนี่ยพี่
อ่าอันนี้เริ่มใจกลางแล้ว
อ๋อเริ่มใจกลางโอ้โหหนาแน่นมาก
นะจะมีร้านรถยิมเป็นบาร์เก่าสุดดังของลำปาง
เหรอ
ลุกขึ้นไปเต้นบนเวทีมาแล้ว
ไอ้ โอ้ก็
ตลาดอัศวินตลาด
หนาแน่น
ตลาดใหญ่
อืม โอ้โหร้านโทรศัพท์ โอ้โหใหญ่มาก
จิกไปเลย นี่เป็นดงร้านโทรศัพท์นี่นะ
เออ
ร้านนี้ร้านเป็นเริ่มเลย
นี่ ทั้งซ้ายทั้งขวา
ไม่เพราะตลาด เพราะตลาดมันอยู่ข้างในนี่ไงตลาดขายอาหารสดอาหารเนี่ยตอนเย็นนะ
โทรศัพท์
อาหารปรุงทุกอย่างอยู่นี่หมด นี่ไงรถม้า
เอ้ยนี่เจอแล้วเว้ย เจอแล้วนี่รถม้า อ่าถึงลำปางแล้ว
ปิดตามไว้ด้วย
ถึงลำปาง
ไม่ได้ปิดตามันปิดให้มันมองหน้าอย่างเดียวห้ามห้ามห้ามมองวอกแวกซ้ายขวา
เออห้ามวอกแวกห้ามวอกแวก
ข้างหน้าก็หอนาฬิกา
เฮ้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าเราก็ผ่านมาไง
อ๋อแสดงว่าวิ่งจากทางนู้นมา
เนี่ยศาลหลักเมืองครับ
เออหอนาหอนาฬิกามันเป็นเหมือนอ๋ออันนี้เป็นใช่
เนี่ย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  ศาลอ๋อศาลประจำ
อ่าศาลละศาลไม่ใช่ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองอยู่อีกที่หนึ่ง
แต่เราเราวิ่งไปทางไหนวะเออ
ออกซ้ายออกตรง ออกนู่นดิ
แล้วก็อะไร
แสดงว่าออกทางนู้น
ใช่ใช่น่าจะไปทางนู้น หอนาฬิกา
เนี่ย ตัว center ของลำปาง
อ๋อ
แต่ถ้าวนมามืดอยู่หน่อยก็จะเปิดไฟมันจะ มีวิบวับวิบวับนิดหน่อย
คลินิกเยอะ
ถนนก็จะมีสามเส้นอะเส้นนู้นอันนี้คือเส้นกลางแล้วเส้นที่ไปตรงนู้นอีกเส้นหนึ่งสามเส้นหลักไปแล้วก็เป็นวันเววน
อืม อ๋อพอหลุดตรงนั้นมาก็จะแถวนี้ก็จะเงียบๆหน่อย
แต่ตอนกลางวันเนี่ยแถวนี้คึกคัก
เหรอ
มันเป็นโซนตลาดไง โซนตลาดขายของ
อืม
เนี่ยเมื่อเช้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ
ใช่ไหม
ซ้ายตรงนี้อ่ะใช่ป่ะ
เนี่ยเมื่อเช้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้
อืม
แล้วก็ไปร้านกาแฟร้านที่นี่ไงใส่อะไรไง
เหรอ
ร้านกาแฟที่ติดติดกับไอ้แม่น้ำวัง
อืมนั่นแหละ
อ๋อแม่น้ำวัง โอนิวัดสวยมาก
วัดสวนดอก
วัดสวนดอก
ชื่อซ้ำกับเชียงใหม่สมัยก็มีวัดสวนดอกเหมือนกัน
แล้วไอ้มอจุดข้างหลังคืออะไร
ฮะ
มอจุดข้างหลัง
ไม่รู้ <laughs> เนี่ยดูตัวตึกมันเป็นตึกเก่าอยู่ สไตล์เก่าๆยังมีหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้าง
ลำปางนี่เน้นบ้านเรียกว่าไม้นะ
อืม
เฟอร์นิเจอร์ไม้บ้านไม้ เหมือนผมไปเนี่ยพะเยาอ่ะ
อือฮึ
พะเยาก็โอ้โหดอกคำใต้ไปงานแต่งพี่ที่ออฟฟิศ
อ่า
โอ้โหเสานี่ต้นเบลิ่มเลย งานไม้แบบเยอะมาก
เดี๋ยวจะพาวนไป กัน อันนี้ก็ตลาดสดอีกที่หนึ่งเป็นเป็นเป็นตลาดเช้าอ่ะ
โห นี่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 โอ้โหผลเอ้ยไม่ใช่ผัก
ตลาดเช้าตลาดเย็น ผักสดผักสด
ผักลงเป็นเพียบเลยนี่นี่นี่ โหมาเป็น ถุงนี้เลย
เปิดไปเลี้ยวไปปิดแบบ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 นี้นะ
อือหือเพียบเลย มีทั้งผักมีทั้งผลไม้
ยินเพียบ
โอ้เพียบ
เนี่ยตลาดนี่ควรจะทำตลาดข้างในนี้ได้ใช้เวลาเป็นสิบปีพ่อค้าแม่ค้าไม่ยอมตอนแรก
อืม
หรือทำได้เนี่ยโอ้โห ออกซ้ายก่อน ศาลหลักเมืองนี่
โอ้
อันนี้คือศาลไอ้นู่นนู่นตัวนู้นคือศาลหลักเมืองตัวใหญ่
โอ้สวยเลยอ่ะ โอ้แถวนี้ก็ เอ่อ ขายส่งกันนะ
อืม แล้วข้างหน้านี้พรุ่งนี้เป็นถนนกองต้า คือเป็นถนนคนเดินของเมืองลำปางพวกนี้ทั้งเส้นเลยนะ
โอ้
เอ้ยไม่ใช่เส้นข้างล่างผิดเส้นข้างล่างเส้นข้างล่าง ต้องลงไปข้างล่างอีกเส้น ร้านกีฬาเวชภัณฑ์นี่เป็นร้านยาที่ใหญ่ที่สุดในลำปาง
เนี่ยนะโอ้โห
ปีเปิดมาสี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
ยานี่กำไรดีมาก
กำไรสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัวกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ มีด้วยยากำไรร้อยเปอร์เซ็นต์งงกับมัน ใช่กองต้าต้องลงไปข้างล่างจอดรถตรงนี้แล้วก็ลง เนี่ย เรียบเรียบกับแม่น้ำฝั่งนู้น
แม่น้ำอะไรนะพี่
แม่น้ำวัง
แม่น้ำวัง
กองต้า น่าเดินกว่าตลาดมันอีกเยอะมาก น่าเดินกว่าเป็นสิบเท่าเลย
มีทุกสิ่ง
<laughs> และราคาโคตรถูก
นิวทะเลเผา อืม ใหญ่ด้วยอ่ะ
อันนี้จะเป็นแบบเน้นพวก
อืม
สไตล์เลเผาสไตล์จีน อาหารจะแพงกว่าร้านข้างนอกร้านโน้นแต่ร้านโน้นเขามาตีใหม่ ร้านนี้ยึดพื้นที่มานานแล้ว นี่
เมื่อเช้าเราผ่านตรงนี้อยู่แล้ว
นี่พระพระพม่า
ผ่านแล้ว ตรงเนี้ย
วัดพม่า
ฮะ
วัดพม่า
เนี่ยนะ
อ่า
อ่ะแล้วทำไมถึงมาอยู่ลำปางได้
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
ไม่ทราบ เป็นวัดพม่า
โอ
วัดส้ไตล์พม่า
แล้วแล้วพระที่จำวัดอยู่อ่ะพี่
เป็นภาพไทยปกตินี่แหละ
เหรอ
มีข้าวต้มให้ด้วยร้านนี้อร่อย แต่มาเขาจะไปกินกันนี่ข้าวต้มรถไฟกัน ยังไงแค่แบบร้านร้านอเนกประสงค์อะร้านปีใหม่เวลา ปีใหม่ก็จะมาจัดงานเขาดาวกันตรงเนี้ย
อืม
ประมาณโซนเนี้ย
อ๋อ
สงกรานต์ก็เนี่ยทำเนี้ยเล่นกันสามสายวนเลย แล้วพรุ่งนี้ ไม่ไปไม่พลาดอะไรก็สักสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงก๋วยเตี๋ยวหมูย่ง ก๋วยเตี๋ยวร้านดังใน ลำปางเปิดมาประมาณเกือบห้าสิบปีแล้วมั้ง มีสองสาขา
ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
หมูย่ง
ปู่โย่ง ปู่โย่งแปลว่าอะไรปู่ที่สูงเหรอ
อ่าหมูย่งโย่งก็คือสูง เคยเห็นตอนเด็กแล้วตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
สามสี่ห้าดีกรีโอ้โห
ตัวแทนเรา อันนี้ก็เลือกซ้ายขวาถ้า ขวาก็จะออกไปเซ็นซูเปอร์ซ้ายก็จะวนกลับไปที่เก่า
อืม โอ้ห้ามตรง
นี่ก็จะวนกลับไปสายกลางเมื่อกี้
โอ้งง
ไม่ขาด
ซอยเยอะมากอ่ะ
เยอะซอยตัดระหว่างกลางสามซอยนี่ก็เยอะ
เออ และโรงแรมอย่างนี้ก็เยอะด้วยนะ เขลานคร
ใช่แค่ โรงแรมเก่า
โรงแรมมันเยอะ ตอนนี้ประมาณ
สี่ อ่ายัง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 สามทุ่มสี่สิบ
สี่ทุ่มสิบห้านาที เออ
สามทุ่มสี่สิบ
สามทุ่มสามสี่
เออ
บรรยากาศ บรรยากาศยามค่ำคืนของ เอ่อ ลำปาง
นครลำปาง
นครลำปาง
เมืองแห่งรถม้า
เออ
เมืองแห่งอ่าชามตาไก่
เอาล่ะ
เออใช่ ชามกระเบื้องก็เป็นตาไก่
โอ้ นี่ครับ ใครบอกว่า ใครบอกว่าลำปางเงียบเหงา ไม่ได้เงียบเหงาเลยครับ โอ้โห ดูครับ ยามค่ำคืน
อ่ามดยิ้มนะครับ
ฮะ
หันหันกล้องมาเลยมดยิ้มนะครับ
หมดยิ้ม
คือ
นี่ไงฮะ
คือรัชดากรุงเทพนี่ดีๆนี่เอง
อ๋อ หมดยิ้ม
ถ้าเราเดินเข้าไปเราอาจจะถูกดึงตัวเข้าไปในร้านได้
เอาเหรอ อ๋อ
เหมือนแถวหลังปั๊มเอสโซแล้ว พัทยาใต้
โอ
เหรอ
้
หมดยิ้ม
อ่ะหันหันหันซ้าย
มดยิ้มหรือว่า
อ๋อ เออ นี่นี่นี่ ลานลม ลานลม เมื่อเช้าเรามากับพี่ พี่สิทธิ์นี่ ผมเห็นเนี่ย โอ้โห เขาบอกว่า
ผมพองผมพอง
ใครบอกว่า อ๋อ เรามาผิดเส้น ไม่ใช่ เรามาผิดเวลา ใช่ไหม พี่สิทธิ์
แค่คันนี้มันคลาสสิกกว่าใส่หลังคา
อันนี้ เค อี ยี่สิบแล้วเนี่ย
เออ สถาน
ถ้าจะเท่กว่านั้นจะเป็นสองประตูหายากมาก
โอ้โห ชนแล้ว แม่คุณเจ้าเอ๋ย
แค่สะกิดเฉยๆยังไม่ได้ชน
เนี่ยเหตุผลว่าทำไมถึง
อ่าสกาล่าสกาล่าข้างหน้า
เหตุผลว่าทำไมถึงต้องรถต้องมีกล้องเวลาเข้าจอด
อ่าสกาล่าหันซ้าย
โอ้ โอ้ นี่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  โอ้โห
ไม่เงียบเหงาเลยอ่ะ
ใครบอกว่าเงียบเหงา ผมขอบอกเลยนะครับ นี่นี่นี่ ข้างหน้านี่ สองฝั่งฝั่งนี่ รถทั้งนั้น
ตอนนี้ลำปางปล่อย
มอเตอร์ไซค์รถยนต์
กลางวันไม่มีนะครับ
ลำปางลำปางปล่อยผีแล้ว
เออ เมื่อเช้าผมมากินกาแฟโถ่เอ้ย
ไม่มีอะไรเลย
พลาดพลาด อ๋อ ตรงนี้เขา อย่างนี้นี่เอง
ไอ้ตรงสกาล่ามันเป็นเขาเรียกว่าตลาดอัศวิน
ฮะ
ตลาดอัศวิน
อัศวิน
เออขายของตอนเย็นหลังบ่ายสามไป <coughs> ตอนเช้าจะไม่มีของขาย
โอ้ สุดยอด
ซ้ายได้
พี่อย่างนี้มันมันเคยมีอุบัติเหตุบ้างไหม เราไปชนรถหรือว่ารถไปชนเราอะไรเงี้ย โอ้โห โอ้เสียงเสียงเสียงนี่ ไม่ได้ยินแน่นอน แต่ สะใจเลย หมาตกใจ แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> โอ้ <laughs>